สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการทดลองใช้น้ำขมิ้น เป็นสีเหลือง มาหยดลงในเนื้อพระสมเด็จ ถ้าเนื้อพระสมเด็จเป็นเนื้อพระเก่าที่สร้างไว้ในยุคสมเด็จโตก็ราวๆร้อยกว่าปี น้ำขมิ้นก็จะคงสีเหลืองดังเดิม เพราะว่าน้ำขมิ้นทำปฏิกิริยากับปูน เนื้อปูน ถ้าเนื้อปูนขาวเก่า ปูนเปลือกหอยเก่า น้ำขมิ้นก็จะไม่เปลี่ยนสี แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นของใหม่ทำขึ้นมาใหม่ น้ำขมิ้นจะเปลี่ยนสี อาจจะเป็นสีส้มสีแดงแล้วแต่ มาลองดูกันครับผมพยายามจะหยดน้ำขมิ้นลงไปจุดที่เป็นที่เข้าถึงเข้าถึงเนื้อปูนได้ง่ายๆ เข้าถึงเนื้อในได้ง่ายๆ อย่างเช่นตามขอบของเนื้อพระตอนนี้ลองแช่เลยครับ แช่น้ำขมิ้นเลยครับ พระสมเด็จ จะอยากจะรู้ว่าเป็นเนื้อเก่าหรือเนื้อใหม่ ถ้าเนื้อใหม่ คงมีการเปลี่ยนแปลงทางสีของเนื้อพระ เพราะผมใช้ลงกับน้ำขมิ้นเต็มๆ ดูกันชัดๆเลยครับ พระสมเด็จกับน้ำขมิ้น การที่ เนื้อพระไม่เปลี่ยนสี ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นพระที่แท้ นะครับเพียงแต่ เป็นการช่วยวิเคราะห์ว่าเออเนื้อพระคงจะเก่า เก่าได้อายุให้เราได้มานั่งวิเคราะห์มานั่งส่องกันอยู่ แต่ถ้าเปลี่ยนสี เป็นสีอื่น ก็มีทั้งสองแล้วครับ เป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่ อย่างน้อยเป็นบทสรุปให้เราได้ศึกษาว่าเออพระที่เรา มานั่งส่องกล้องอยู่ ในมือของเราเป็นพระที่เนื้อเก่าหรือเนื้อใหม่ ถ้าเนื้อ ใหม่ พอเจอน้ำขมิ้นพระเปลี่ยนสีเป็นสีอื่น สีส้มสีแดงแล้วแต่ แต่ถ้าเป็นพระเนื้อเก่า สีก็ยังคงสภาพ เป็น เดิมๆให้เราได้เห็น ตามซอก ตามจุดต่างๆของของเนื้อพระ ขมิ้นปฏิกิริยากับปูน ถ้าปูนใหม่ เนื้อพระจะเปลี่ยนสี ถ้าปูนเก่า หลาย สิบปีหรืออาจจะร้อยกว่าปี เนื้อปูน ก็ เนื้อพระก็จะยังคง สภาพที่เป็นสีเหลืองของน้ำขมิ้นอยู่ ลองศึกษากันดูครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป อย่างน้อย ช่วยให้เราพิสูจน์เบื้องต้นได้ว่าพระที่เราส่องๆอยู่เนี่ย เนื้อเข้าเก่าหรือใหม่ นะครับ ขอบพระคุณครับผม